ไม่รีแบบท่ายากนะเว้ย <laughs> เรียอันติหนึ่งสองอะไรแม่งอ่ะเออเรียธรรมดาเพื่อน ไม่ได้เยอะมาก ไอรีตอนนี้มันไอรีตอนนี้มันมันพุ่งหวาดได้ปะมันยังปักหวาดต้องปักหวาดแล้วพุ่งอยู่ปะ ใจเย็นดิใจเย็น สงสารคนแก่ด้วยเล่นตัวอะไรแบบนั้นบ่อยๆหัวใจวายตาย มันแป๊บเดียวเว้ยจูเพราะว่าไอเอาจริงๆไม่นานเว้ย ไอเนี้ยพี่ว่าเนี้ยขออีกสักสิบตาน่าจะมีหนึ่งตาที่ได้ละไอ Cho'Gath อะ แล้วก็ไอ โอ้โหม้ามาเต็มตัวเลยว่ะ แล้วทำไมแอดมันน้อยจังวะตัวม้าม้ามันแบบมาแค่ครึ่งตัววะดูดิ มาเต็มตัวเลยอะอย่างใหญ่เลยอะอันนี้ legendary ปะเนี่ยจูเนียร์ ไอนูนเนี่ย
Welcome to Summoner's Rift.
สิบเลยเหรอคืออะไรวะสิบเลยคืออะไรวะจูเนียร์งง
Thirty seconds until minions spawn.
ห้าโกแปดโก สิบเกมใช่คิดว่าประมาณนั้นแหละ อาจจะประมาณคิดว่าสิบเกมอะมั่นใจว่าจะมีเกมเกมหนึ่งอะได้ S พี่เดานะ คือในสิบเกมนะต้องมีต้องต้องชนะ ต้องชนะแล้วได้แต้ม S ไม่งั้นแม่งไม่ได้ยากโชแกตมัน มันฟาร์มช้า ทำสกอร์ช้าทุกอย่างช้าหมดเลย
Minions have spawned. You're gonna need
ไม่ใช่ตัวมาป่าเอาจริงตอนเนี้ย พี่ไม่รู้ว่า offlane มันดีไหมนะ Cho'Gath อะ น่าจะประมาณนั้นแหละต้องเข้าใจคนแก่เพื่อน ไม่ใช่หนุ่มๆเหมือนพวกมึง เข้าใจไหม เออโห ขออีกทีงับอีกที ไม่งับด้วย สาม สอง หนึ่ง หนึ่งโอเคอัดปั๊บเข้าไป ไปรีบไปกัน ตัน แน่แน่แน่ทำให้เรารู้สึกอยากไปกัน ทำให้เรารู้สึกอยากไปแก๊งเนี่ย
First blood.
เย็ดเก้ได้ first blood โดยที่ไม่ต้องไปแก๊ง เก่งเกินไปแล้ว ดูบนต้องไปอ่ะดูดูแล้ว
Ally has been slain.
อืม อืม ไม่เอาอะไรไปหยุดมันวะ
An ally has been slain.
ล่างยับ เดี๋ยวหน้าโดนปะ น่าจะใกล้โดนแล้ว อืม อือฮึ วิ่งไปล่างเลยเดี๋ยว ดวงน่าจะเสียแล้วมันเดินมันเร็วกว่าเรา อืม มันน่าจะ จริงไงเนี่ยตรงเนี้ย ไบอา อืม
An enemy has been slain.
เดินมาตรงๆเลย พี่มั่นใจว่าสู้เราสู้ไม่ได้แน่นอน ตีได้เพื่อน
You have slain an enemy.
โอเค ฆ่าอะไรเองอะเนี่ย แม่งเฮ้ย สวยเต็มเต็มปะหัก มาสามตัว
An enemy has been slain.
เชี่ย สู้ไบอาได้เฉยงง ไบอามันไม่มี skill สู้กับเราด้วยเหรอเกใช้ไปหมดแล้ว อือฮึ ก็ดูว่ามาไหม วาด ไม่ได้เราต้องไปฟาร์ม
An enemy has been slain.
อืม อืม อืม
Killing spree.
เย็ดเท่แม่งเถื่อนเกิน <laughs> ไอ้เหี้ย ตะกี้คือมันแฟดแล้วแบบปลาไกลด้วยนะเว้ยโคตรเถื่อนอ่ะ อืมสงสารจินด้าจับใจแหละ โดนแก๊งโดนแก๊ง
Ally has been slain.
อื ม อืม โซเลอร์เคียวจิม ไม่เหมือนอะไรนะไม่เหมือนไอโม <laughs> ทำไมอ่ะ หน้าตาของแพทิออนไม่โดน โดนแทงไม่โดน
Enemy has been slain.
อย่าไปว่าโมไปว่าเขาทำไม
An ally has been slain.
เอาละโดนอีกแล้ว โดนซินด้าแกง
Rampage.
แรมเพจแล้ววะ ใครแรมเพจวะน่ะ ปลาก็ตายแล้วน่ะ
Unstoppable.
เรียบร้อย ปลาอย่างแม่น แฟดปลาแฟดมึงนึกสภาพว่าชาร์จแล้วแฟดปลายังโหดอ่ะคือไม่ได้ง่ายเลยเว้ยชาร์จแล้วแฟดปลาเดี๋ยวคือมึงต้องเซียนแพนทิออนระดับหนึ่งแล้วอะ อย่างเงี้ยคือต้องชาร์จแล้วแฟดปลาถึงจะโดนอ่ะ โคตรเก่งเลย แต่มันมาร์เจ็ดอะตะเกียก็เห็นอยู่เนาะ ชัดอยู่อะว่ามันเก่งอะ โอ้ยังไม่หกอีกเหรอวะ หนึ่ง สอง สาม อือฮึ อืม อือฮึ ไม่มา ทำอะไรอยู่วะ ยืนไหมไม่ยืนละมันไม่ใช่ละสองพันหนึ่งตอนน้ำโคตรตลกเลยวะ
Ally has been slain.
ขึ้นไปข้างบนทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดดูทิ้งระยะจากแผนอย่างเยอะ พี จี นะจ๊ะ พี จี เองบอกเลยอืม
An ally has been slain. An ally has been slain. Dominating.
เรียบร้อยฮ่าฮ่าอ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 ่าได้เราโอเครออะไรล่ะใช้ดิให้เป็นประโยชน์คุ้มค่าสิ่งที่สุดปาล์มสามนาทีค่อยปล่อยดองไว้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้จูเนียร์เราจะรู้ได้ยังไงเอ้ยขอบคุณมากไอ้จูเนียร์เราจะรู้ได้ไงว่าเราไอ้เกรดมันจะหมดเมื่อไหร่มีวิธีคำนวณปะสิบสี่นาทีอีกสามนาทีถ้างั้นสบายมากแหมไม่ต้องรีบแค่สิบสามนาทีคำนวณให้มันดีดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าอีกสามนาทีมังกรมาถ้าเราวางดีๆอ่ะเราจะวางตอนที่มันปล่อยเราจะวางตอนที่มันแบบอ่าปล่อยมังกรได้อ่ะเอ้ยเอ้ยเราจะปล่อยตอนที่มันมังกรมันเกิดได้เราจะไปยุ่งกับริเพลาเราจะมีเวลาไปไปร้านมังกรได้เลยแล้วอย่างอย่างที่สองคือ buff ไอ้เฮียริเพลาแม่งมันมี warp เร็วอ่ะมันทำให้เรารีบแบบอ่าเข้ากลับเข้ามาในสนามได้เร็วขึ้นอ่ะฟาร์มได้ถี่ขึ้น จริงๆอ่ะที่ไทยดีควรจะเป็นอย่างนั้นนะแต่แม่งคือปกติก็คือรีบปล่อยแหละเพราะว่าจังหวะที่มันจะอย่างที่อย่างที่จูเนียร์พูดถูกแล้วคือ
An ally has been slain.
มันไม่ได้ ว่าจะมีจังหวะที่แบบจะมานั่งปล่อยให้มันแบบตรงทุกครั้งอ่ะ กูต้องรีบหาตังค์ก่อนกูจน ตัวไม่ต้องอ้วนอ่ะ
Ally has been slain. Godlike.
อืม รถกูดาวครับตานี้รวย เอ็กโปโลมาแล้วสามตัวครบศัตรูแล้วหนึ่งครั้ง อ่าฮะเวลาหนึ่งนาทีสามสิบ นาทีสิบสี่อีกนาทีหนึ่งครับ เคลียร์นี้ก่อน อือฮึ อยู่ที่ไหนพันสองร้อยเก้าสิบแปด
Turret plating will soon fall. Shut down.
ให้มันนางปล่อยอันตีฟรีไป เออให้นางปล่อยอันตีฟรีไปดี กดเข้าไป
An enemy has been slain.
มาไหมไม่ขึ้นมา มันไม่ขึ้นมา รอมันเดินมาเดินมาดิ ไม่เดินมาครับ เดี๋ยวรอมา อือฮึ
An enemy has Been slain. An ally has been slain. Double kill. An ally has been slain. You have slain an enemy.
เดินไม่ทันวะทันวะอือฮึมีตาของไอ้ตะเวนมาได้ยังไงวะน่ะไอ้ตะเวนยังไม่ตายเหรอ
Killing spree.
ยังจะตายอยู่นะไอ้เชี่ยยังกระจอก <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะตินด้าคือแบบโอ้ย
Your team has destroyed a turret.
ปล่อยไปแล้วจูเนียร์ปล่อยไปแล้วตอนนี้ถ้าเล่นดีๆได้เอสต้องไม่ตายเลยไอ้เชี่ยยี่สิบวิทันปะวะหมายถึงปล่อยลิฟต์อะพี่ปล่อยไปละดีเลย์ดีเลย์ตัวทีตัวทีครับตัวทีเพิ่งเห็นข้อความน้องพอดีพี่ไปเปิดไปเปิดอีกจอหนึ่งตรง iPad อะเลยแบบอ่านไม่ชัดแต่อีโมดอะชัดอีโมดอะชัดนางนางบอกเลยนางโอเคไล่ไปสวัสดีครับทุกคนสวัสดีไอคนนี้ใครเนี่ยดูพี่อยู่สวัสดีครับสวัสดีครับดูทุกคนด้านล่างดูวุ่นวายกันเนาะเราก็ตีไปเรื่อยๆครับชีวิตดูว่างดี
Has been slain.
สงบสุขเรื่องของนายสิเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ
Page.
ไม่ยุ่งหรอกเว้ยของไปไม่ถึงอย่ามายุ่งเราอันนี้ต้องรีบปล่อยฟังละจังหวะดีไม่มีใครอยู่อย่างนี้แหละอ้ามสองร้อยห้าสิบโกไปกลับบ้านอีกยี่สิบวิยี่สิบวิเดินไปตรงนู้นก็เดินมาตรงนี้ก็น่าจะห้าวิละเดี๋ยวน่าจะได้กินเลสพอดี
Your team has destroyed a turret.
หรือไปกินแชมเปี้ยนดีวะ
An ally has been slain.
ไปตอนนี้ก็ไม่น่าทันแล้วทำอะไรไม่ได้แต่เราไปรับได้เราไปรับแพนยอนได้ สวยน้อง สวยวันนี้มีอีกแล้ว แจกกีบแม่ง คือไม่ต้องมากดขอความช่วยเหลือแพนทิออน นายแบบ <laughs> คนเดียวยังเก็บนายยังคนเดียวคือเก็บได้อยู่แล้ว <laughs> เก็บเรียบเลยตะเกียคือตะเกียแบบ solo queue อะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยพอจะมีบทตรงไอ้ควินมั่งแต่มันก็แบบดูแบบก็ไม่ได้แบบเออไม่ได้แบบมีบทเท่าไหร่ตลกไหม อือฮึ หนึ่งนาที สามพันหนึ่งกลับไปนี่คือได้ hard เลยอะ ดองของดอมตังไว้สามพัน โคตรเชีย สิบเก้าวิครับได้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 อีกตัวหนึ่ง เห็นได้ป่ะจูตะกี้ อย่างฟักอะ โอเคพันสองพันสาม เหลือสามพันสองได้ hard แล้วเนี่ย โตขึ้นมาเป็นสาวน้อยตัวใหญ่ เป็นไดโนเสาร์ที่สวยงาม สกอร์ยังสวยสกอร์ยังสวยร้อยสี่สิบเก้า creep ถือว่าค่อนข้างเยอะเยอะกว่า carry เยอะที่สุดในทีมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โคตรรวยอะรวยโคตร อือฮึ จัดดี ไปเจอไดโนเสาร์เปล่า
An enemy has been slain. Killing spree.
อือฮึ ไดโนเสาร์ แงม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 อร่อย
Killing spree.
โคตรกินมังกรเลยแต่ก็คุ้มแหละไม่เป็นไร ได้กินคิว
Ace.
ไบอาร์ไม่เก่งด้วยตานี้ อย่างโง่เลย ไปเดินไล่ตีชาวบ้านเดี๋ยวเผื่อจะได้มีอะไรทำมากขึ้นกว่านี้นิดหนึ่ง แต่คะแนนวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีอะตานี้ยังยี่ยังสิบสองอยู่เลย ปกติตอนนี้ควรจะยี่สิบกว่า
Your team has destroyed a turret.
บาลอนเลยมั้ง
An ally has been slain. An ally has been slain.
มันเจ็ดใช่ไหม อือฮึอือฮึ อีกนิดเดียวแล้วเพื่อน ครึ่งทางแล้ว สองพันเจ็ด แงมแงม อ้วน ไปทำสกอร์ต่อเรื่อยๆครับอย่าหยุด เคลียร์ objective เคลียร์เคลียร์หวาดเคลียร์ป่าเคลียร์อะไรให้มันก่อน ปักหวาดในไปปักหวาดคะแนนในศัตรูอ่ะ
Legendary.
ยิงพี่พี่เก่งกว่า อ่านไม่ทันเหมือนจูเนียร์ทุกทีว่ะ พิมพ์ให้มันเร็วกว่านี้เซ็กนะ ไม่ทันใจรอยเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายได้นะเนี่ยตายได้นะเนี่ยตายได้นะเนี่ย อ๋อเข้าแล้วเหรอ
Rampage.
โอเค เพิ่มคะแนนวิสัยทัศน์ของตัวเอง <laughs> ใจเย็นดูจูเนียร์ใจเย็นโทษทีโทษทีโทษทีแต่พี่จะพยายามตั้งใจอ่านนะลูก อืม โอ้ย โอ้ย อือฮึมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าเฮียเฮียเฮียไม่ตายต้องไปตายต้องไปตายต้องไปตาย
Double kill.
ยังไงก็ได้ต้องไปตาย <laughs> ยังไงก็ได้ต้องไปตาย
Triple kill.
โอเครอดเว้ย ไอ้เชี่ยเข้าไปอันติไม่ตาย
Unstoppable.
<laughs> โดนอันติเอ้โดนอันติสวนโคตรเศร้าเลย
Eight.
อย่างพีกอะ
Your team has destroyed a turret.
แฟด ออก ไม่ต้องแฟดออกเดี๋ยววะจะแฟดเข้าไปทำไมล่ะ เข้าไปก็ตาย
Your team has destroyed an inhibitor.
ไอ้เราเล่นครับตะกี้คนตะกี้มันควรจะแฟดออกมานิดนึง คือคือมึงจะแฟดยังไงมึงก็โดนโดนอันติเซตโดนสกิลเซตอยู่แล้วบอกว่า
Your team has destroyed a turret.
อ้วนขนาดเนี้ย หกยังเนี่ยยังไม่หกหรอ <laughs> เฮ้ยเราต้องแชร์แชร์ damage กันไม่ใช่แค่แทงอย่างเดียวดิวะแทงแชร์จะตายอยู่แล้ว อืม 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 โอเคไปละ ได้มาอีกแต้มแบบฟรีๆครับ กลับก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สองพันเจ็ดสองพันเจ็ดรอออกคีย์บอกทีเดียวครับเราไปเลย เงียบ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  ดีนะเซตไม่เกิด จริงๆมันก็ได้ไปเยอะแบบว่าต้นเกมทำไมมันไม่เกิดขนาดนั้นวะ
Legendary.
มันโคตรข่มขืนเขาอะสงสารเขาเลยอะ
Double kill.
อันนี้ชนะได้เพราะแพนทิออนอะไม่ได้ไม่ได้เพราะเราเลย อือฮึ ไป
Your team has destroyed a turret.
อือฮึ เอ่อเพิ่มเลือดอะไรอีกหน่อยวะ อืมฟอสจริงๆต้องออกเป็นไอเนี่ยไอซีวาเดนเมลเนี่ย บอสเซนฮาร์ดก็ดีนะจริงๆรูเดนรูเดนควีนเดนดุนควีนอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า ไป งำงำไป ไปอ้วนแล้ว มา อยากทำได้อีกอยากทำ Cho'Gath แบบเลือดหมื่นได้อีก ทำยาก ต้องออกวอร์ม็อกนะถึงจะออกเลือดหมื่นได้
Legendary.
ไปละจัดการกันเองนาย ขอยืนฟันป้อมตรงนี้แหละ
Your team has destroyed a turret. Godlike.
จิ้มจิ้มจิ้ม
Your team has destroyed a turret.
อือฮึ
Legendary.
โอ้ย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 มันป้อมมันตุยยังอะไรไม่รู้
Destroyed a turret.
เอ็ดไหมเนี่ย
Team has destroyed a turret.
ถ้าได้สักแต้มมันน่าจะได้เอ็ดอยู่ ขอสักหน่อยดิ งามงามงามไอ้ไปเชี่ยตาย ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วจูเนียร์
Shut down.
ชิบหายแล้วจูเนียร์
Legendary.
ชิบหายแล้วว่ะ จะได้ปะเดี๋ยวดูก่อนผมว่าไม่ได้น่าจะได้ A บวกดูดูแล้ว กดไลค์แพนทิออนก่อนเก่งเกิน สกอร์ โอลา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 เอสป่าวะโอลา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  โอ้โห โอ้ดีใจเกือบตาย ได้ทุกคนไหมเนี่ยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ซามิล่าไม่ได้ ได้แล้วจูเนียร์ ตัวก็อต บางคนนะเล่นเป็นแสนแต้มแม่งก็ไม่ได้นะเว้ยจู เราสามารถทำให้มัน tier S ได้ตั้งแต่กี่แต้มเนี่ย ดูพี่มาร์ทอะไรแล้ว ในที่สุดก็ได้ อ่าฮะอ่าฮะอารมณ์ดีแล้วกูวันนี้ เมนไมเดย์แหละ มาเจ็ดแล้วครับจูเนียร์ ตะดาน ซ้ำ